สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำสโคนกันนะคะ สโคนง่ายๆ แต่ว่าวันนี้จะทำเป็นสโคนชีสค่ะ ก่อนอื่นเราจะผสมในส่วนของของเหลวก่อนนะคะ จะเป็นนมหรือวิปปิ้งครีมก็ได้ เศษ3/4ถ้วยตวงค่ะ ไข่ไก่1ฟอง ใครจะใช้ buttermilk ก็ได้ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใครไม่ชอบรสเค็มนะคะ เราก็ตัดส่วนที่เป็น option เสริมออกไปได้เลย เสร็จแล้วเราก็พักไว้ข้างๆ เรามาผสมในส่วนของของแห้งกันนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 2ถ้วยตวงครึ่ง น้ำตาลทรายเศษ1/4ถ้วยตวง ผงฟูค่ะ 2ช้อนชาครึ่ง วานิลา ใครจะใช้แบบน้ำก็ผสมลงไปในน้ำได้เลย แล้วก็เกลือค่ะ เล็กน้อยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน อุ่นเตาอบแล้วนะ ตอนนี้ที่ไฟประมาณ 160 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม เรียบร้อย เนยเย็น หั่นเป็นอย่างเงี้ย 76 กรัมค่ะ หรือเศษ3/4ถ้วยตวง แล้วเราก็ใช้มือนะคะ ค่อยๆ บี้และตะล่อมเขาแบบนี้ ให้เขาเป็นคลำใครจะจบตรงนี้เลยก็ได้ คือไม่ต้องใส่ option เสริม ใส่ผลไม้แห้งก็ได้ แต่วันนี้ขอใส่เป็นชีสนะคะ เพราะว่าอยากทานแบบรสเค็มค่ะ บีบี เนยต้องเย็นนะ ต้องเอาไปแช่ช่องตู้เย็นเลย มีนาเอาไปแช่ช่อง freeze ประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วค่อยออกมาทำเนยอ่ะเห็นไหมคะ ได้แล้ว เราก็จะได้แบบนี้ วันนี้นะคะ มีนาสอนสโคนเป็นแบบสูตรอเมริกันนะคะ ไม่ใช่สูตรอังกฤษนะ ไม่ใช่สูตรบริติชนะ ตัวนี้เป็น option เสริม ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ มีนามีชีสค่ะ มีทั้งมอสซาเรลล่านะคะ หั่นเป็นเต๋า หรือเป็นเชดดาร์ชีสก็ได้ แล้วก็มีเฟต้าชีสหั่นเป็นเต๋า ใส่ลงไปประมาณครึ่งถ้วยตวง แล้วก็มีใบพาสลีย์ค่ะ เล็กน้อย ซอย ใส่ลงไป เราก็จะอย่างนี้ เราจะไม่นวดนะ เราจะทำอย่างนี้นะ มันจะเป็น crumb แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้ว เราจะใส่ในส่วนของของเหลวค่อยๆใส่ลงไปค่ะ นมและไข่ ใช้ buttermilk ได้ ใช้โยเกิร์ตได้ โยเกิร์ตก็ขอเป็นเหลวๆเลยนะ ใช้วิปปิ้งครีมได้ ค่อยๆคนผสมแบบนี้ เราจะไม่นวดนะคะ ไข่ไก่ มีนาใช้เบอร์3รวมให้พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะเอาออกมาวางบนโต๊ะเลย ก็จะโรยแป้งลงไปแล้วก็ แบบนี้ ถ้าใครยังไม่ทานนะคะ จะทานตอนเช้านะ ห่อพลาสติกค่ะ แล้วก็แช่ตู้เย็นได้เลย ตัวเนี้ยตอนอบอ่ะ เย็นๆอ่ะจะดีมาก ทำแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัดครึ่ง แล้วเราก็ทับโดเขาแบบนี้ แล้วเราก็ตัดอีก นี่ แล้วเราก็ทับโดเขาแบบนี้ ทำเพื่อ มันจะเป็นเทคนิคอะค่ะ ทำให้เขาเป็นชั้นๆ ทำประมาณ 4-5 รอบ แล้วเราก็กดค่ะ กดให้มีความหนาประมาณ1นิ้ว นี่อย่างเงี้ยนะคะ ให้มีความหนาประมาณ1นิ้ว แล้วเราก็ใช้แก้วเนี่ยแหละค่ะ แก้วน้ำธรรมดา กดลงไป แบบนี้ หรือ เราจะใช้ตัวพวกนี้ก็ได้ค่ะ ตัวพวกนี้กดลงไป ตัวพวกนี้จะดีกว่า ก็จะได้ สโคนที่มีความหนาแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปอบนะคะที่ไฟ 170 องศาไฟบนล่างนะคะ จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้ประมาณ 10-20 นาที เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ทำให้ดู แบบนี้นะคะ แล้วก็เนื้อก็จะนุ่มๆ ฉีกมาจากแผ่น แบบนี้แล้วก็ ปิดแบบนี้ ทานเลย เหมือนแซนด์วิชมา เดี๋ยววันนี้นะคะ อาหารเย็นของลูกจะเป็น Fish and Chips นะคะ แล้วก็มีสโคนตัวนี้ละค่ะ สโคนแบบเค็ม